สวัสดี วันนี้ป๊าป๊าแอบมาดูเจ้าคุณขายของ ที่โรงเรียนเขาเปิดตลาดนัดหวังดีพาย่ามาด้วย พาย่ามาแอบดูเจ้าคุณ เจ้าคุณเอาของมาขายเพื่อนๆ เป็นพวงกุญแจลาบูบู
พวงกุญแจปลอม
พวงกุญแจ <laughs> ของหลบของหลบ ไปรอดูเจ้าคุณวางล็อกอยู่ตรงไหนไม่รู้ มีดนตรีสดด้วยได้ยินเสียงแว่วๆเมื่อกี้ แล้ว
อยู่ไหน
<laughs>
นี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
มาแบบไม่ให้รู้
เอากล่องตุ่มหมายถึงว่าอะไรอ๋อนี่อะไรไป
หนูหาของน้องอยู่
อันนี้ด้วย
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ตัว 19
จับฉลากใหม่ของเทอมนี้
49เอาแล้วอันนี้
ไปดูซิแม่ไป
15อันนี้
หาน้องก่อน
อ๋อราคาไม่เท่ากัน
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เท่าไหร่
เจ้าคุณอยู่ไหนคะ
ของที่
เขาขายกับไม้อยู่
รางวัลที่ดีสุดคืออะไร
อ๋อ
ก็นี่ คาปิบาร่า
อ๋อ
อ๋อหนูเจอแล้วเหรอ
มันเป็น
นี่ มีรถช็อกโกแลตอันนี้รสสตรอเบอรี่
ตัวการ์ตูนแล้ว
อ้าวป๊าดูมา
ฮัลโหล
เอาไหน
อ๋อเป็นตัวการ์ตูน ใครสนใจอนุทำอะไรล่ะ
พอขาพอขา
ด้านนี้ทำอะไรครับ
ซื้ออะไรซื้ออะไร
อะไร
นี่5 บาทก็ไม่
แล้วขายไหม
ขายเก่งจัง
ต้องทำยังไง เราทำให้เป็นชิ้นดิ
เอาร้านอยู่ทางนี้
ขนมปังแล้วก็ทำตั้งไว้ดิเขามาซื้อจะได้ให้เขาเลยถ้าแบบนี้เขารออยู่นานเดี๋ยว
ซื้ออะไรอ่ะไป
ใส่นี้ใช่ไหมแล้วก็ทำตั้งไว้ดิตั้งไว้แล้วก็เวลาเขามาซื้อก็ได้ให้เลยก็ไม่ต้องรอ อันนี้ พวง
อ๋อ <laughs>
เอา10 บาท เอานี่อะไร มา ขายยังไงเดี๋ยวต้องมีวิธีการนะขายให้หมดนะขายยังไงหมด ดนตรีนะฟังดนตรีด้านโน้นนะครับใครจะใช้ผ้ามือสองก็เชิญที่ป้ากุ้งด้านโน้นเลือกแล้วนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ
ขายไปเยอะขายได้เยอะโดยที่ทุกคนบอกว่า ไปซื้อร้าน
ค่ะ
ไปนี่เองพี่ยอม ไปซื้อร้านอื่นแล้วไปก็เอามาขายที่ร้านตัวเอง
แล้วราคาเท่าไหร่อ่ะร้านอื่น
ไม่ร้านนี้ขายคุณที่บาท
ขายเก่งมันชอบขายแม่ตรงนี้ ขายอะไรคะ เยลลี่เหรอคะ โอ้ น่ากินจัง
วันที่16ชิงแชมป์แบบนี้วะ
เดี๋ยวรู้เลย ขายดีไหมลูก ขายดีไหม ใช่ เมย์ทำให้กล่องละ10 บาท
ลง น้องนาวาป.5 ครับนาวาไป ที่โรงอาหารด้วยนะครับเอามาแล้วมาแล้ว ด้วย น้องดาดา น้องดาดาอยู่ไหนครับป.2มาเจอคุณแม่ที่บริเวณโรงอาหารด้วยนะครับน้องดาดาป.1/2 นะครับ เจอคุณแม่ที่โรงอาหารด้วยนะครับ
อะไร
คุณนนทิดานี้ 10บาทอันนี้5 บาท
เอาอุดหนุนนิดอะอะไรกี่บาท อะไรกี่บาท
เดี๋ยวต้องไปเอาตะกร้าก่อน
อะไร10 บาท
ต้องเอาอุปกรณ์ใส่ก่อนเดี๋ยวจะซื้อของ
เอาเยลลี่ดีกว่า
นะครับเดินตรงตามสบายนะครับ
เอาเยลลี่ 2อัน
ขายจนหมด
เท่าไหร่2 อัน
2 อัน 20
โอเคพอดีไม่ต้องทอนใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วของน้องไอริน
มากันเถอะ
เท่ไหม แล้วคุณกินเล่นลูก
หน้า
เอาเพียง
ซื้อนะซื้อนะค่อยบอก แป๊บนึงแล้วจะไปซื้อได้เลย มันเดินออกไป
เอากินไหม ของน้องไอริน
แม่น้องเขาปั่น เมื่อกี้ซื้อไปแล้วเขาหลอก
ซื้ออะไร ซื้ออันไหน
ได้หรอกซื้อแล้วนี่ตอนนี้ได้การเป็นหลอก
อ้าว นี่ซื้อพวงกุญแจนี่น่ารัก เอาไว้ห้อยกระเป๋า เฟี้ยงเลย เฟี้ยง
ไอ้ปอยละไป
ทอนหมดแล้วเหรอ
แล้ว
อ๋อ
เขาจ่ายไป100แล้วน้องทอนเหรียญหมดเลยนู้น้องขายอะไรนู้น้องซื้ออะไรนู้
น้องเอาอะไร ถามน้องดู
อันนั้น15 บาท
อันละ5 บาทมีไหม ทีหลังต้องขายอันละ5 บาทนะ
วันละถึงมี
ดูเด็กนะ เงินจำกัดไง ไปแล้ว พ่อค้าขายดีมาก 5 บาท
ต้องรอตังทอนจากใบก่อนเพราะว่าค่อยซื้อของใบ
อ๋อ
น้องเอาเงินทอนน้องทอนให้ก่อนเลย แล้วก็น้องค่อยให้ใบ15 บาทให้ใบทอนกลับ
อันนี้ต่อด้วยยุทธการที่สองนะครับ เนื่องจากถ้านั่งขายอยู่กับที่นี้จะขายออกช้าก็เลยต้องเดินขายเราจะไม่รอให้ลูกค้ามาหาเรา
ช่วยกันร้องด้วยนะครับเป็นการของ
เราจะออกไปหาลูกค้าเอง
พิเศษสำหรับใครที่ทำตามจากตอนวัด
ขายได้แล้วขายได้แล้วมาหาเงินตอน
ไป เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอเคยร้อนทุกคืน หลับลงคาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ทุกทุกค่ำคืนเจอเธอที่กลายรักใคร โอ้ ก็ได้แต่เธอแต่ฝันลงลอย
ฮัลโหล ครับผม
เราลองชื่นชมโดยเธอ
FC ครับผม
รู้ตัว เธอจะคืนได้เพียงใจกันอยู่ ฉันกลัวฉันกลัวกลัวใจมันลงใจ ของกัน อยากจะบอกว่า เวลาที่เธอ เมลอนเมลอนไปลั่นเลยลูกขาลูกขาลูกขาเมลอนเมลอนไปลั่นเลยฮะฮะฮะเมลอนเมลอนไปลั่นเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ยฮะได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะไม่ต้องไปของติดใจอะไรพันลุกผมก็ชอบไปอ่ะเวลาไปเจอเมลอนผมอยากกดอ่ะกดไลค์อ่ะจนจ้าพาหนูไปดูสักทีจ้าสักทีได้ไหมอ่ะโอ้ยผมยังน้อยเสียทองมาผมนับแบงค์พันนี่ก็นับแบงค์ร้อยแบงค์ลั่นเลยเหมือนกับลิกกับออยากจับเมลอนมาสองซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปไปกินหนึ่งอ่ะไปกินหนึ่งอ่ะเมลอนกันไปเพราะเป็นหน้า เมลอนไปลั่นเลยเอาใช่ไหมเมลอนเมลอนไปลั่นเลยเออเออเออเมลอนเมลอนไปลั่นเลย เมลอนเมลอนไปลั่นเลยยังต้องอย่างนี้สิว่าเมลอนเมลอนไปลั่นเลยพกมาพกมาพกมาเมลอนเมลอนไปลั่นเลยอย่าคบอย่าคบอย่าคบเมลอนเมลอนไปลั่นเลย
บักลียายแล้วแกเหลา ผมยาวสีขาวก็หูจัก หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ ชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงอาจแก้วแววสะใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
เองนะครับถ้าเด็กๆมือยังว่างอยู่นะครับสองมือเราก้มเก็บขยะได้เลยนะครับ
ไปแล้วตลาดวายแล้ว น้องกลับไปก่อน เดี๋ยวไปนับยอดก่อนว่าได้กี่บาท
แล้วก็มาที่ถังขยะแล้วก็ล้างมือขึ้นห้องนะครับ
bye bye หน่อย bye bye
ส่วนคนที่ผู้ปกครองมาแล้ว ผู้ปกครองสามารถรับกลับได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมแจ้งคุณครูประจำชั้นนะครับ
อันนี้บอกป๊าบิวอันนี้
อาจจะถ้าไม่เจอคุณครูประจำชั้น
คุณป้าไว้เหรอ
ใช่
ก็แจ้งในไลน์ได้นะครับถ้าไม่เจอคุณครูประจำชั้นก็แจ้งในไลน์ได้ว่ารับนักเรียนกลับไปแล้ว
เดี๋ยวกลับไปขายของต่อแล้วก็ตอนค่ำไป ตลาดมอไปไหมตลาดเกษตร
นะครับ ขอเน้นย้ำเรื่องขยะนิดนึงนะครับ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
เด็กๆคนไหนที่มือ